ไปกันต่อครับกับหวยแอปมินเงินเทวดาพารวย ทีเด็ดไฮไลท์ดับสนิทดับล่างหลักสิบและหลักหน่วยแอดมินบอกเก้าละสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณา เบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรอง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินคิดสูตรคำนวณทีเด็ดไฮไลท์ดับสนิทดับล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มา นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาแอดมินก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมแต่ตัวเด่นตัวเด่นของแอดมินตายสนิทครับพี่น้องครับไม่มีไม่มีสักตัวครับตัวเด่นของแอดมินไม่มีสักตัววันนี้แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปตามต่อกับหวยทีเด็ดไฮไลท์ดับสนิทดับล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มาให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรองกับแอดมินครับ แอดมินก็บ่รู้ครับพี่น้องครับแต่แอดมินมีสูตรคำนวณบอกเก้าเราสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเบิง เบิงแล้วพี่น้องเฮาก็ใช้ดุลพินิจวิจารณ์ญาณในการรับชมทุกครั้งการลงทุนมีความเสี่ยงครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฮาเบิงแล้วกับวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาแอดมินมีสูตรคำนวณครับดีกว่า แอดมินจะไปซื้อหวยแบบสเปซสปะดีกว่าแอดมินจะไปซื้อหวยแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เอฟ ซี ทั้งช่องคือกันครับพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาคือกันครับซื้อหวยแบบตะบีตะบันซื้อไม่เป็นผลดีเป็นเด็ดขาดปัจจุบันแอดมินเป็นอย่างเจ้าจึงว่าบอกคอยทุกคลิปทุกคลิป ว่ากองฉลากบ่มีหวยดับกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก คือเป็นความจริงครับพี่น้องครับเอาบอลมาต้มมาตัวกันเป็นหยังแอดมินจังบอกจังสั่นแอดมินบอกกล่าวเราซีให้เอฟซีทั้งช่องได้ฟัง การที่ซื้อหวยแบบตะบีตะบันซื้อบ่เป็นผลดีครับเงินทองหายากเหลือเกินงวดนี้จะเป็นงวดที่เปิดเทอมด้วยซ้ำไปพี่น้องคิดว่าจากลงทุนงวดละพันสองพันบาทให้พี่น้องโยโย่ยังยังลดต้นทุนลงมาเอามาไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนหรือต่างๆดีกว่าแอดมินบ่ได้สอนครับแอดมินแค่เป็นห่วงเป็นใยเพราะสิว่าแอดมินจะบ่มาต้องสอนข่อยดอก วันใดๆข่อยก็บ่มักข่อยมักแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเป็นความจริงครับพี่น้องครับเป็นความจริงมือใดๆก็ไม่ได้ซีเรียสเท่ากับมือวันที่หนึ่งกับมือวันที่สิบหกครับนั่นคือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผู้ใดอยากรู้ว่าดวงมีหรือบ่มีก็วัดดวงโดยการนี่แหละครับเบิ่งถ้าบ่ถือมาเบิดปีที่ศาสตร์แสดงว่าบ่มีดวงครับพี่น้องครับบุญวาสนาบ่ค่อยมี แอดมินบ่ถือบ่ครับแอดมิน คิดว่าเบาถือใจ เอฟ ซี ทั้งช่องแน่นอนบ่ว่าหลายอย่างห่างครับพี่น้องครับไม่พูดมากให้พี่น้องเฮาไปเบิ่งกันว่างวดนี้หวยเด่นแอดมินพร้อมกับทีเด็ดไฮไลท์ดับสนิทดับไม่มาล่างหลักสิบและหลักหน่วยแอดจะให้ตัวไหนเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับถูกผิดไม่ว่ากัน เอฟ ซี ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเริ่มเยอะแล้วกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้าที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนที่กำลังตกน้ำ เคว้งคว้างลอยอยู่กลางแม่น้ำที่บ่มี ที่บ่มีขอนไม้ที่พยุงสำคัญกับเขาเรียนหวยแล้วนะครับให้เขาหูให้เขาเห็นเฮากับเป็นบุญเป็นท่านคือกันครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแอดมินให้เด่นหกและเก้าแอดมินให้เด่นหกและเก้าแล้วจับคู่ให้ไม่มีซักกะตัวครับพี่น้องครับไม่มีซักตัวเลยผิดครับพี่น้องครับผิดนะครับเด้อแอดมินให้ผิดครับแต่ทีเด็ดไฮไลท์ที่แอดมินบอกกล่าวเล่าซิปให้ทุกคลิปทุกคลิปเสมอเสมอว่าทีเด็ดไฮไลท์ของแอดมินก็คือดับสนิทดับไม่มาหลักสิบและหลักหน่วยล่างสองเม็ดเดียวผลหวยออก แปดห้า ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆ ก็ยังเดินดีคือเก่าครับทีเด็ดไฮไลท์เม็ดเดียวดับสนิทดับล่างของแอดมินวันนี้แอดมินจะให้ตัวใดครับมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยดับสนิทดับไม่มา หวยดับล่างเม็ดเดียวของแอดมินงวดประจำวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยงวดนี้ออกตรงกับวันศุกร์นะครับเด้อวันที่หนึ่งวันแรงงานแห่งชาติไม่ออกเลื่อนมาออกเป็นวันที่สองหลายปีแล้วครับพี่น้องครับบางคนจะไม่รู้วันที่หนึ่งบอกบอกแอดมินวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานครับออกไม่ได้เขาเริ่มออกมาเป็นวันที่สองพฤษภาหลายปีแล้วครับพี่น้องครับแต่บางคนจะไม่รู้วันนี้ตรงกับขึ้นหกค่ำเดือนหกของ ของไทยครับของของอีสานครับขึ้นหกค่ำเดือนหกแอดมินคิดสูตรคำนวณออกมางวดนี้เด่นสองและสามครับพี่น้องครับเด่นสองและสามบนและล่างนะครับเด้อสองและสามบนและล่าง ชนสูตรครับสูตร สูตรของแอดมินงวดนี้ข้างขึ้นขึ้นหกค่ำครับพี่น้องครับชนสูตรสามตัวสองชุดครับพี่น้องครับสามตัวสองชุดแอดมินคิดให้ สามตัวสองชุดงวดนี้ ห้า สาม แปดและสอง สาม เก้าครับมันชนครับห้าสูตรหกสูตรรวมเป็นหนึ่งเดียวชนเบิดเลยครับพี่น้องครับชนเบิดเลยงวดนี้จะ ปังหรือไม่มาลุ้นซอยกันกับแอดมินครับแอดมินจับคู่ให้ครับสามห้า สามแปดและสามเก้าเน้นๆสามแปดและสามเก้าครับพี่น้องครับเน้นเข้าไปครับสามแปดและสามเก้า เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าสิถือเสมอไปไม่ใช่จะผิดเสมอไปก็ไม่ใช่เหมือนกันครับพี่น้องครับส่วนหลักสองครับพี่น้องครับสองห้า สองแปด สองเก้า สองแปดและสองเก้าเป็นตัวเน้นๆของแอดมินครับแคนๆครับสี่ชุดแต่ว่าก็อย่าถิ่มจะปาไปเด็ดขาดครับสามห้ากับสองห้าติดไว้นิดๆหน่อยๆแต่ทีเด็ดไฮไลท์งวดนี้ครับพี่น้องครับทีเด็ดไฮไลท์งวดนี้ดับสนิทดับไม่มาหลักสิบและหลักหน่วยล่างเม็ดเดียวศูนย์เม็ดเดียวครับพี่น้องครับศูนย์เม็ดเดียวถ้าเสื้อแอดมินกะอย่าอย่าซื้อติดศูนย์เป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับอย่าซื้อติดศูนย์เป็นเด็ดขาดแต่ถ้าคิดว่าแอดมินเจ้าบอกคอยเสมอเสมอครับว่าหวยดับบ่มีจริงหวยเด่นบ่มีจริง เจ้าบ่ให้คอยซื้อติดเฮ็ดจังไดล่ะแอดมินคณาจารย์อื่นๆเขาคือให้เด่นศูนย์ เป็นความจริงครับพี่น้องครับ แต่สูตรแอดมินเว้าจังสั้นแอดมินก็ต้องเว้าไปตามสูตรครับห้าสูตรหกสูตรร่วมเป็นหนึ่งเดียวครับ แอดมินมีสูตรเยอะพอสมควรเหมือนกันมีดีกับอีกหนึ่งคณาจารย์คือกันครับพี่น้องครับแต่ถ้ามันมากก็กินแอดมินแหละครับเพราะว่าแอดมินบอกเก้าเราสิบและแอดมินจะซื้อแอดมินก็บ่ซื้อติดศูนย์พ่อโตถามว่าแอดมินศูนย์มันมาบนได้ไหมได้ครับพี่น้องครับศูนย์มาบนได้ ศูนย์มาบนได้ครับพี่น้องครับแต่ล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีนี่คือสูตรคำนวณของแอดมินนี่งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับแอดมินก็ยังเป็นวันใจอยู่แอดมินให้ดับสองย่ำได้มันมาย่ำนั่นแต่มันก็มาบนมันไม่มาล่าง ถามว่า แอดมินผิดบอแอดมินไม่ผิดครับแอดมินถือว่าดับผ่านครับพี่น้องครับเพราะว่าแอดมินบอกว่า ดับล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีมันมาบนถือว่าแอดมินดับผ่านก็ยัง เดินดีเหมือนเดิมคำว่าเดินดีก็ยังดับอยู่เหมือนเดิมวันนี้คือกันครับพี่น้องครับงวดนี้เหมือนกันดับศูนย์ล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีถามีกับกินแอดมินครับเพราะว่าแอดมิน ไม่ให้ติดศูนย์สักตัวถามว่าบนมาได้ไหมบนมาได้ครึ่งงวดที่ผ่านมาครับบนมาได้แต่ล่างไม่มีถามี ถามีการรับประทานแอดมินเต็มเต็มครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเด้อพี่น้องครับถ้ามักกับแอดมินถ้าชอบกับแอดก็ให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดกับท่านคณาจารย์ บอกว่าแต่จะเป็นท่านคณาจารย์ในช่องทางช่องของแอดมินแคปหน้าจอเอาไปตัดนะครับเด้อตัดออกมาให้เหลือน้อยที่สุดก่อนหน้านั้นแอดมินดับสนิทดับบนยี่สิบชุดไม่มา แอดมินลงให้แล้วเป็นคลิปแรกครับพี่น้องครับเป็นคลิปแรก วันนี้ เอาไปตัดด้วยครับเด้อแต่ว่าสูตรมาแบบใดเฮาก็ต้องเขียนไปจังสั้นครับปฏิว่าโอ้ยมันตรงกับเลขดับเจ้าของก็ยังเขียนมาอยู่เนาะแอดมินเนาะไม่ใช่ครับพี่น้องครับมันไม่ใช่ก็คือ สูตรดับก็คือสูตรดับสูตรเด่นก็คือสูตรเด่นครับ มันคนละสูตรกันครับพี่น้องเข้าใจเนาะครับเนาะ บางคนก็ว่าโอ้ยไม่ถูกบ่ถูกพ่อหน่อยแต่ให้ตั้งหลายแอดมินบ่ได้ให้ซื้อแอดมินบอกว่ามันเป็นหวยดับสนิทดับไม่มาบางคนก็บอกเข้าใจอธิบายกันดนเติบอ้อจัง บางอ่อจังมาถึงครับพี่น้องครับแอดมินก็จักสิอธิบายจังใดคิดว่าแอดมินอธิบายละเอียดยิบพอสมควรครับพี่น้องครับ แอดมินสิทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเด้อหวยเด่นแอดมินงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้หวยออกตรงกับวันศุกร์นะครับเด้อขึ้นหกค่ำเดือนหกครับเด่นสองและสามครับพี่น้องครับเด่นสองและสามบนและล่างสูตรชนครับพี่น้องครับสูตรชนสามตัวงวดนี้แอดมินให้สามตัวสองเม็ดครับพี่น้องครับห้า สาม แปดและสอง สาม เก้า สองตัวครับพี่น้องครับ สองตัวครับพี่น้องครับสาม ห้า สาม แปด สาม เก้าเน้นเน้นสาม แปดและสาม เก้า ส่วนหลักสองครับพี่น้องครับสอง ห้า สอง แปดและสอง เก้าเน้นเน้นสอง แปดและสอง เก้าตัวนี้ครับคือทีเด็ดไฮไลท์แอดมินบอกเก่าเราซิมให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณานี่คือทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับ ดับไม่มาหลักสิบและหลักหน่วยล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวด้วยครับเด้อศูนย์เม็ดเดียวศูนย์เม็ดเดียว ถ้าชื่นชอบก็ตามกันไปถ้าไม่ชื่นชอบก็ให้พี่น้องเมืองผ่านนะครับเด้อกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาคอมเมนต์มาครับแอดมินตอบทุกคำถามถ้าคอมเมนต์ สร้างสรรค์แอดมินให้กำลังใจแอดมินและคณาจารย์ต่างๆตอบถูกคำถามครับถ้า คอมเมนต์แบบไม่สร้างสรรค์คอมเมนต์บ่ให้กำลังใจกันก็ปล่อยผ่านด้วยครับเด้อค่ะแอดมินบ่ตอบก็คือปล่อยผ่านเท่านั้น ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มีลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่ไลกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องครับมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำในรวยเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ